โอ้ย
เป็นเนาะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ พ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกคน มื้อนี้บ่าวนุพามากินแป๊ะซะปลาซาบะครับผม เริ่มแล้วเด้อ เริ่มย่างเลยครับ ครับ คำน้อยๆ ก่อน
พี่สิทธิศักดิ์มาแล้ว
สวัสดีครับ คุณสิทธิศักดิ์ ผักแพวบ้านเฮาครับ ปลูกเองเลยเนี่ย ผักสวน
เลิฟหนึ่ง อาจารย์ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สิทธิศักดิ์มากๆ เลยเด้อ
ครับ ซาบะตัวนี้ นี่เป็นปลาครับ มันหนักอยู่บ่เบิดเนาะ มันจักบ่เห็น ขออนุญาตใส่มือเด้อครับ จะได้อรรถรส นี่เป็นเส้นมาม่าครับ น้ำจิ้มปลา
ขอบคุณสามเลิฟนะคะ ได้อะไรทานคะ ว่าซั่น ตุ๊ก อันเมี่ยงปลาซาบะจ้ะ จั่งสิว่าปลาเผาก็บ่แม่นปลานึ่ง คุณสิทธิศักดิ์ได้หยังกินเนาะจ้ะ
กินนำกันครับผม
บักหลาย
ใส่ผักแพวใส่เข้าไปครับผม ตามด้วยเนื้อปลาครับ นัว เส้นกับเส้นมาม่าครับผม ข้าวปุ้นบ่มี โปะไป ตักน้ำจิ้มข้างกัน
สวัสดีสามคนดูนะคะ มาเด้อจ้า กินเมี่ยง ผมได้แกงเนื้อ อู้ ต้มเนื้อ แกงเนื้องัว นั่นละมันของคัก หนาวบ่คะพี่ซีที่จ้ะ มื้อนี้ บ้านเรา หนาวไหมสบายดี สบายดีจ้า
สวัสดีครับผม มากินข้าวนำกันครับผม
หืม พี่รักจะมา พี่รักสวัสดีนะคะ
ทำ เนี่ยปลาซาบะครับผมขออนุญาตใส่มือเด้อน้องเอ้ย
จอดเด้อลาวฉันขอบคุณนะคะพี่รัก
ครับผม
หนูชื่อลี่เป็นตาแซ่บประสันจ้ามากินนำกันเด้อ ไลฟ์ไปเถอะขอบคุณนะคะขอบคุณพี่รัตนะคะ ขอบคุณมากๆเลยเด้อ
ครับคำยังไง อืม
กินเกลือมาคะ โอเคจ้า น้องลี่ ขอบคุณนะคะ ฝากกดไลค์ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ พี่กำลังจะนอนนะคะ มากินด้วยกันก่อนค่ะพี่รัฐ แซ่บค่ะ
สุดท้ายแล้วครับ
จอดเวลาขอบคุณนะคะขอบคุณพี่รัฐนะคะ
คำยังไงครับผม โอ้เสียงไข่เน่าครับ เนี่ยคำยังไงเป็นปากคำตาดูนครับผม กินผักเลย ผักอะไรครับผมมาผมกิน ครับผมคำยังไงเหยียบไปเลยครับ
ไม่มีมัน
ทำสามนิ้วครับ อืม น้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มไข่ อืม
ปลาอย่างนี้ค่ะ
อืม
เนื้อปลาอย่างนี้ค่ะ
หมูเงินได้หนูอยากจะว่า
มา
เดี๋ยวใช้น้ำปลาด้วยมันรุด
อืม
เออสุดยอด
สวัสดี17คนดูนะคะ มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเด้อค่ะ
บ่าวนุคำใหญ่ครับผม คำเน้นๆครับผม เสียบใส่เข้าไป เบิ่งแต่หัวแล้วครับผมเจียบเข้าฝ่ามือเว้ย เจียวห้าบัดนี้พี่น้อง กินได้เรื่อยๆบ่าวนุกินได้หลายครับผม กินเบิ่งคำแบบ
ถ้ามันจะคือไม่ใช่ตรงไหน
มันก็บ่หอมอะ
ไม่มากินผัก ปายา ปายากินน้ำจ้า สวัสดีนะคะปายา ลงไลฟ์แล้วบ่ หนูไม่ได้เข้าไปหาเลย
เลิกงานมาก็มาเฮ็ดแนวกิน กินข้าวซี่ครับผม มื้อนี้เฮ็ดงานครึ่งมื้อ ทานผักกันนอนครับผม เฮ็ดงานปลูกผัก เฮ็ดนำสวนผักครับ ได้ซื้อผักกินพี่น้องเอ้ย
หนูก็ได้แนวอ้างปายาคือกันเด้
เมี่ยงปลาปะยา
ลงแล้วจ้า อ๋อ
เบิ่งคำบ่าวนุห่อลง
ทำตาสวด
ตาสวดครับผม เมี่ยงปลามันก็ต้องยอมนะ ยอมบ่แซ่บ อื้อหือ ลงปากบ่เนาะคำนี้เนาะ
ปลามันใส่คนเนาะ มันเลยบ่ค่อยเห็น
ลงปากบ่เนาะพี่น้อง เบิ่ง ปลา น้ำจิ้ม หวานจักหน่อยบัดนี้ นี่ครับผม คำใหญ่ๆ
ปายาได้หยังกินแลงเนาะ ถ้ายังบ่กินมากินซุมกันเด้อค่ะ
คำใหญ่หลายเกือบได้เอาสากทางลงครับผม
ปายาบ่กินครับ กินได้นะ แม่นบ่ หนูก็บ่ค่อยมักกินผักเด้ หนูบ่กินผัก บ่อีหลีก็บ่กิน มาเฮียนกินตอนอยู่เมืองนอกนี่แหละ อยู่บ้านบ่แตะเลยนอกจากบักแตง
โอ้แต่ผมนี่มักครับผม
กินแต่บักแตง ผักสิ่งเดียวที่กินก็คือบักแตง จักบักแตงมันเป็นผักหรือผลไม้ เบิ่งคำแอดมินกินทีนี้ คำบ่มีผัก มีปลาแล้วก็มีน้ำจิ้มนะ แล้วก็ มีเส้นมาม่า เบิ่ง ไม่ไกลไป เป็นขนมจีนน้ำยา สิ่งที่มาอยู่นี่เนาะ ขนมจีนนะได้กินอยู่ แต่ว่ามันหากเป็นเส้นบ้านเขา คือหาเส้นข้าวปุ้นบ้านเราแท้ เมื่อบ้านไปพักสิซื้อแบบเส้นแห้งมาติดกระเป๋าอยู่ เนี่ย บ่เผ็ดเลย
อืม ของหลวง
ขอบคุณสำหรับ9 เลิฟนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณลมบนทุกคนด้วยเด้อ
นี่ หาใบง่ายๆครับผม ใส่ผักไปหลายบาท
ค่ะผู้บริษัทนั่น ยังว่าเน็ตบ่ดีบ่ยังว่าหึ คันสิเชื่อมเน็ตใหม่ก็ย้านมัน ย้านตกฮ้านป้ายาเอ๋ย
เปิดหน้าต่างได้บ่
คันภาพบ่ชัดมันสิกินนำบ่แซ่บอะเนาะ มันสิบ่ได้อรรถรสอะเนาะ เป็นตาลงใหม่แท้เนาะ ภาพมันก็ให้ เดี๋ยวก็ใช้ละ อัดไปอ้าวซัดขึ้นบ่ไปหา ซัดขึ้นบ่ซัดขึ้นแน่บ่ โอ้ยซัดแล้วซัดแล้วซัดแล้ว โซฟาซัดพอดีคนกินอิ่ม หรือว่าเน็ตป้ายากาไปทางนี้บ่เมื่อกี้ของหนูก็เป็น
สดใส่ครับผมน้ำจิ้ม
ชัดแล้วจ้าว่าซั่น ไปเปิดหน้าต่างมาบางอย่างนี่
มีกำ
พี่บ่าวแอ้สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผมกินข้าว
เลือกเก้าขอบคุณนะคะพี่บ่าวแอ้มาได้อค่ะกินข้าว
พันเมี่ยงปลากันครับผม
ถ้าสิชวนกินข้าวก็บ่มีข้าวพอหน่อย เมี่ยงปลาจ้า เดี๋ยวจังแถวเด้อ อืม อย่างเนาะคุณบุญเลิศเนาะ คุณบุญเลิศเจิญพร้อมสวัสดีนะคะ ธรรมดาคนไลฟ์สดอย่างไรสอนผมด้วยครับผมอยากรู้ ของออยนั้นไม่สิ้นสุดหรอกครับ ธรรมดาคนเล็กสุดเป็นเช่นไรสวัสดีครับผมแน่นอนอย่างเป็นทางการครับผมชื่อออยชื่อเล่น ชื่อออยครับสวัสดีครับผมชื่อออยค่ะสวัสดีนะคะคุณออยโอ้ มานะคะมากินด้วยกันนะคะ
กินพันเมี่ยงปลานำบ่าวครับผม เมนูที่บ่าวนุมักกับเมนูนี้แหละ ตักหวดใส่บัดนี้
สัญญาณมันต้องไม่ค่อยดีมาก มัวเป็นบางเครื่องไหม หรือว่าต้องตีนซ่าๆหรือเปล่า สวัสดีนะคะเกี่ยวคนดู ไม่เคยหวานเลยว่ะใส่เบียร์น้ำหนาวใส่ไปได้กับหวานบ่เผ็ดสม
คือหลายครับผม
ขอบคุณสติ๊กเกอร์จากป้ายานะคะต้องมียอดผู้ติดตามขึ้นไปค่ะถึงจะไลฟ์สดได้นะคะพี่ออย จากพี่บ่าวแอนะคะพี่บ่าวแอแนะนำแล้ว อันพวกหนูหัน แต่จะสิแนะนำสวัสดีค่ะบ่าวนุ
สวัสดีครับผม
พี่พิมพ์สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับผม นี่หาใบยังไงได้ละ
พิมพ์ภาษาอีวะ
ใบยังไงใส่ผักหลายๆสะระแหน่ครับผม
พี่พิมพ์สวัสดีพี่บ่าวแอด้วยนะคะ
ผักเปรี้ยวปลูกเองครับผม ผู้คำมีลมปากบ่เนาะ เลย
พี่บ่าวแอสวัสดีพี่พิมพ์นะคะ ทักทายกันนะคะทุกคน
เขียนใจครับผมบัด
มาค่ะพี่พิมพ์
อ๋อครับผม
เมี่ยงปลาซาบะ
เบิ่งโลดคำนี่ มันเข้าปากบ่ลมบ่เนี่ยเสียงเลยครับผมเฮ็ดจั่งบ่ ครับ กินฮอดใส่บัดนี้